สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์นะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ การลอบสังหารผู้นำฮามาสอิสมาอิลฮานิเย่นะครับในกรุงเตหะรานของอิหร่านในขณะที่นะได้เดินทางในฐานะแขกของรัฐบาลอิหร่านนะครับเพื่อเข้าร่วมพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านนะครับมาซูดเปเชสเคียน จนกระทั่งนะครับเสียชีวิตอยู่ในที่พักนั้นเนี่ยถือเป็นการจุดชนวนความขัดแย้งและสงครามรอบใหม่ที่ชัดเจนนะครับในตะวันออกกลาง การกระทำของทางอิสราเอลเกิดขึ้นในขณะที่มีการตกลงเจรจาหยุดยิงในกาซานะครับจากทั้ง ฝ่ายอิสราเอลและฮามาสโดยมีคนกลางในการเจรจาเนี่ยก็คือกาตาร์และพันธมิตรนะที่สำคัญที่สุดในดอกกลางของอิสราเอลก็คือสหรัฐ นั่นคือข้อความที่สำคัญและยิ่งใหญ่นะโดยเฉพาะนะครับนายอิสมาอิลฮานิเย่เนี่ยนะครับเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในวงนะร่วมการตกลงเจรจาหยุดยิงในกาซาด้วยแล้วเนี่ยทำให้การลอบสังหารนะผู้นำฮามาสในอิหร่านโดยทางอิสราเอลเนี่ยแปลข้อความนี้ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับคืออิสราเอลเนี่ยไม่ต้องการการหยุดยิงแต่ต้องการสงครามแทน ด้วยท่าทีด้วยข้อความนะครับด้วยการกระทำต่างๆของอิสราเอลจึงเป็นการจุดชนวนอย่างดีนะครับต่อการเพิ่มขยายความรุนแรงและก็ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลฮามาสอิหร่านและก็พันธมิตรต่างๆที่จับจ้องมองดูท่าทีข้อความการกระทำต่างๆของทางอิสราเอลมาตลอดสิบเดือนอยู่แล้ว ในการทำสงครามในกาซานะที่ทำร้ายทำลายชีวิตประชาชนชาวปาเลสไตน์ไปเกือบ สี่หมื่น ราย นะซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนแก่เด็กและก็ผู้หญิง ดังนั้นนะครับรอบนี้เนี่ยอิสราเอลจึงนะจะถูกลุมนะจากหลากหลายชาตินะครับที่เคยวางเฉยก่อนหน้านี้ ภายหลังนะครับที่ผู้นำฮามาสถูกลอบสังหารในอิหร่านหรือแม้แต่นะครับจะหยุดการช่วยเหลือนะช่วยตกลงเจรจาไกล่เกลี่ยให้กับทางอิสราเอลอีกด้วย คงมีแต่พันธมิตรนะครับที่ใกล้ชิดที่สุดที่ดีที่สุดตลอดกาลของอิสราเอลที่จะคอยหนุนอิสราเอลนะครับอยู่ทุกเมื่อไม่ว่าจะถูกนะครับหรือว่าจะผิด ที่จะคอยปกป้องอิสราเอลอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดลงไป ด้วยหลักการและหลักคิดเช่นนี้นะครับก็คงยากนะครับที่จะหลีกเลี่ยงศึกสงครามใหญ่ในภูมิภาคนี้หากนะทิศทางยังจะไปต่อเช่นนี้นะครับเมื่อแยกไม่ออกว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรชอบธรรมอะไรไม่ชอบธรรมนะครับ มันสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าการกระทำนะของอิสราเอลในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับเป็นการส่งข้อความนะไปถึงอิหร่านนะอย่างตรงแล้วก็เปิดเผยเพราะการลอบสังหารผู้นำของชาติอื่นในประเทศอื่นเนี่ย มันคล้ายๆกับการประกาศสงครามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันผิดทั้งความชอบธรรมและผิดทั้งกฎหมายระหว่างประเทศนะครับทำให้ จุดนี้อาจจะเป็นการรวมพลนะของศัตรูตัวตึงของอิสราเอลอยู่แล้วนะที่จะมารวมกลุ่มกันนะคือกลุ่มอักษะของการต่อต้านนั่นเอง ซึ่งทางสหรัฐก็ห่วงกังวลนะครับโอ้ระดมส่งทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินนะแล้วก็เรือรบนะเรือพิฆาตเต็มไปหมดเลยนะเครื่องบินรบไอพ่นต่างๆนะอย่างล่าสุดนี้ก็ส่งนะเครื่องบินรบไอพ่น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะครับเข้าไปนะในตะวันออกกลางนะป้องกันอิสราเอลอย่างเต็มที่นะครับดังไข่ในหินนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ